วันนี้ตื่นแต่เช้าฮะต้อง มาเยี่ยมนกเขากันหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นว่า day สิบห้าแล้วฮะนะ โอ้ย day สิบหกแล้ว เพราะฉะนั้น มันอาจจะ ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ยังไงต้อง เยี่ยมเยียนกันนะ เพื่อจะได้เจอกันครั้งสุดท้าย เดี๋ยวไปดูกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็ เป็นเดย์สุดท้ายที่ คิดว่า น่าจะท้ายสุดแล้วแหละนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านกเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รู้ว่า เขาบินไปหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ยังอยู่หรือเปล่า เราจะได้เห็นพฤติกรรมของเขานะ ปกติน้าเล็กเคยเห็นสิบสี่วันตัวนี้ นี่วันที่สิบหกแล้วนะ ก็ถือว่าใกล้เคียงสุดๆแล้ว
เช้าเช้าอันสดใสวันนี้
เดี๋ยวไปดู
โอ้อากาศเย็นสบาย อ่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม น่าจะยังอยู่นะ นี่เห็นหัวแล้วเห็นหัวโผล่มา จ๊ะเอ๋ เป็นไงจ๊ะโอ้โห อันนี้ดู สดใสใช่ไหมตามีแววฮะ อันแน่อันแน่อันแน่ เจอหน้าแล้ว นี่ อันแน่อันแน่ เป็นไง โอ้โหเนี่ย ดูหัวของเขาเริ่มเป็นสีเทาแล้วนะ นะเห็นไหมฮะ สีเทาเหมือนตัวแม่แล้วฮะนะ นะ นี่ ขนอ่อนที่อยู่ไรๆตามตัวก็เริ่ม หายไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ดูสดใสขึ้นมากเลย ดูเป็นนกเขาแล้วนกเขาใหญ่ ดู เขาเรียกว่า ใกล้ตัวเต็มวัยเต็มที่นะ ก็เหลือแค่การหัดบินแค่นั้นเองนะ นะ นี่อ่ะอันแน่อันแน่โอ้โหโอ้โห ไอ้ยา เนี่ยอันแน่ดู ไอ้ อันน่ามา ขอจับหน่อยขอจับหน่อยมา มา มาทำมานี้เออ มา อ่ะ เกี่ยวให้แน่นๆเออเกี่ยวแน่นๆเออ แน่มานี่มานี่ ขอจับสักนิดนึงก่อนที่จะจากกัน ก่อนที่จะไป สู่โลกกว้างนะ อ่ะมาไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ แหม นี่จะเดินเก่งแล้วต่อไปก็คือการบินแค่นั้นเอง นะ อ๋อ อ๋อ อ๋อนั่น เขาก็ นะไปแล้วไปแล้วพร้อมที่จะ เผชิญแล้วอย่างเงี้ยนะ รู้จัก หนีรู้จักดู โผล่ไปนั่นแหละ นี่แหละฮะ น่าจะเป็นวันสุดท้ายจริงๆวันนี้นะ พอเขาขยับสามารถที่จะ ไปหาที่หลบหลีกหลบ ภัยอย่างเงี้ย ได้แสดงว่าพร้อมที่จะ บินละแน่ไปอยู่ หลบมุมเลยล่ะ เก่งนะเนี่ย นะนั่นแหละ เตรียมละเตรียมละดู พร้อมที่จะบินละ ก็คิดว่าวันนี้ สุดท้ายจริงๆนะ ก็ขอให้โชคดีนะก็ ขอให้ปลอดภัยนะ ยังไงก็แวะมาทักทายกันบ้างนะ ไม่ทำร้ายอยู่แล้วนะ อยากเห็นอยู่ในธรรมชาตินี่แหละ ก็ดีใจฮะน้าเล็กดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลเขาได้ดูพฤติกรรมของเขาได้แบ่งปันให้พี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนกเขาตัวนี้นะ ดูการเจริญเติบโตแล้วก็ อยากจะให้ ช่วยๆกันดูแลช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนะเป็นส่วนหนึ่งของความสวยงามของโลกเรา นี่แหละธรรมชาติที่สวยงาม ถ้าเราเดินเข้าไปในป่าไหน พุ่มไม้ไหนมันไม่ได้มีเสียงนกแสดงว่ามัน มันผิดธรรมชาติอะนะ นี่แหละ อยากจะฝากไว้ครับผมอ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ ลากันด้วย คลิปนี้แล้วก็ จบคลิปของเยี่ยมรังนกเขาเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ โชคดีนะครับ ไปแล้ว